เห็นรูปในใบขับขี่พี่มิวยังเห็นแล้วตลกมากเพราะว่าเหมือนพี่มิวเขาไปถ่ายโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมแต่ว่าของหนูอะรู้ตัวว่าได้ไปถ่ายเพราะว่าถ่ายคนละวันกับที่สอบค่ะก็เลยพร้อมมากแต่ก็ไม่ก็รู้สึกว่าภาพออกมาก็ไม่โอเคอยู่ดีเพราะว่าเหมือนอย่างที่หนูเคยบอกว่าหนูอะเป็นคนยิ้มเห็นฟันไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแล้วพอยิ้มมันก็เลยรู้สึกแปลกแล้วหนูเขินมากเขินที่แบบต้องเปิดหน้าโชว์แล้วก็ยิ้มอ่ะคือหนูอ่ะรู้จักกับคนที่เขาไปสอบด้วยกันแต่เขาอายุเยอะแล้วนะเขานิสัยน่ารักมากคือหนูอ่ะไปเรียนที่สถาบันนึงใช่ไหมแล้วเขาก็เรียนเหมือนกันแล้ววันไปสอบเขาก็ไปสอบพร้อมกับหนูแล้วเขาอายุประมาณแบบ20กว่าแล้วเป็นพี่ผู้หญิงตัวสูงๆใส่แว่นแล้วรู้สึกว่าคุยกันถูกคอมากแล้วปรากฏว่าเขาก็เป็นเหมือนแบบนักกายภาพอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบขอคำแนะนำเขาไปหมดเลยเพราะว่าหนูปวดเข่าอะไรนู่นนี่แล้วเขาก็แบบเขาน่ารักมากแล้วคือตลอดที่เจอกันอะแทบไม่เปิดแมสเลยแล้วมันต้องเปิดหนูก็เลยเขินว่าแล้วคือตอนถ่ายอะคนที่จะถ่ายต่อจากหนูคือเขาก็จะยืนอยู่ตรงข้ามแล้วก็ต่อคิวกันคนเยอะมากแล้วคือเราต้องถอดแมสแล้วก็ยิ้มเหมือนยิ้มให้เขาเห็นนะแล้วหนูก็เลยเขินแล้วภาพมันก็เลยออกมาตลก <laughs> เขารู้จักน้องฟอนไหมตอนนั้นน่ะมีตอนนึงที่เรากินข้าวใช่ไหมแล้วหนูก็เปิดแมสออกมาแล้วเขาก็ถามหนูว่าเฮ้ยเราเนี่ยหน้าตาน่ารักเนาะมีคนแบบว่าเรียกไปคงไปแคสบ้างหรือยังอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วหนูก็บอกว่าอ๋อหนูจำไม่ได้แล้วแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนอารมณ์ก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็น BNK อะไรเงี้ยคือหนูไม่ได้อยากโกหกพี่เขานะแต่หนูอะยังไม่อยากบอกคือถ้าพี่เขายังไม่รู้หนูก็โอเคอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าบอกแล้วว่าหนูกลัวมันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นหนูก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอสอบเสร็จแล้วเราค่อยบอกพี่เขาละกันหนูก็แบบตามน้ำไปเขาถามอะไรหนูก็ตามน้ำไปแต่สุดท้ายแล้วอะเขามาขอ IG หนู สักพักจังหวะนี้แหละ <laughs> เราคงปิดเขาไม่ได้แล้วแหละหนูก็เลยให้เขา search IG แล้วทีนี้เขาก็ตกใจ <laughs> แล้วหนูก็บอกใช่ค่ะหนูเป็น BNK ค่ะอะไรอย่างนี้เขาก็อ๋อเหรอก็ว่าทำไมนู่นนี่บาบาบาแต่สุดท้ายก็โอเคนะพอแบบถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเราเป็น BNK หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปกติเหมือนเดิมเลยหนูรู้สึกว่าหนูถูกคอกับพี่เขามากไม่รู้พี่เขาดูไลฟ์อยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่าชอบมาก <laughs> รู้สึกแบบว่าเป็นมิตรภาพที่แบบที่ดีค่ะ <laughs> แล้ววันที่มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็ให้ของที่ระลึกหนูด้วยน่ารักมากแล้วหนูรู้สึกเสียใจที่หนูไม่ได้ให้ของอะไรเขากลับเลยพี่เขาน่ารักมากทุกคนแล้ววันที่หนูไปสอบอะตลกมากก็มีคนคือเขาเห็นบัตรประชาชนหนูใช่ไหมคนที่แบบอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นเหมือนแบบครูหรืออะไรสักอย่างที่เขาไปคุมสอบอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเรานี่น่าคุ้นๆนะเนี่ยหนูก็อ๋อเหรอคะแต่ตอนนั้นหนูใส่แมสแล้วหนูก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าสุดท้ายตอนหนูกำลังจะสอบเขาก็มาถามหนูอีกทีใช่ใช่ไหมหนูก็เลยในใจหนูรู้สึกว่าเขาคงรู้แล้วแหละหนูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะอันนั้นแหละค่ะแล้วเขาก็แบบโอเคหนูก็เขาบอกไม่บอกใครไม่บอกใครหนูก็โอเคค่ะ <laughs> ก็เป็นเรื่องขำๆนะคะระหว่างที่ไปเรียนขับรถแล้วก็สอบขับรถ คือเราใส่แมสตลอดเวลาไงเขาก็เลยแบบไม่รู้ แต่คือจริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่าครูที่สอนขับรถหนูเขาดูไลฟ์หนูอยู่หรือเปล่าตอนนี้หนูเลยไม่กล้าเมาครูแต่ว่าครูอ่ะโอ้ยครูมีเรื่องเมาของครูเยอะมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าครูเพราะว่าครูเป็นแฟนคลับอะหนูเลยไม่รู้ว่าครู อ่ะน่าจะเล่าได้แหละขออนุญาตนะคะถ้าครูดูอยู่คือหนูอ่ะไปเรียนขับรถใช่ไหมตลกมากตรงที่ว่าหนูก็ไปเรียนแล้วก็เพิ่งตัดสินใจวันนั้นเลยแล้วแม่ก็พาไปเรียนอย่างเร่งด่วนเพราะว่ามีวันว่างพอดีใช่ไหมแล้วปรากฏว่าตอนนั้นเราก็คิดในใจแล้วแม่ก็บอกขอเป็นครูผู้หญิงนะคะอะไรอย่างนี้แต่สักพักคือแม่หนูให้หนูเรียนเกียร์ธรรมดาด้วยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยอย่างเงี้ยมีแต่ครูผู้ชายนะสุดท้ายก็เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เรียนวันนั้นเลยแล้วปรากฏว่าก็เจอครูแต่ทีนี้ก็ใส่แมสนู่นนี่ใช่ไหมแต่ในใจก็คิดแล้วแหละเอ๊ะครูเป็นแฟนคลับป่ะนะแต่ก็คิดว่าคงไม่ใช่หรอกเพราะสไตล์ครูก็ไม่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรียนไปเรียนมาคือเรียนหลายวันมากๆประมาณแบบ 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าครูไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูจากสไตล์ครูแล้วครูก็แบบก็ดูปกตินะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบน่าจะไม่รู้จักหรอกแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นอะเรียนอยู่แล้วทีเนี้ยก็เหมือนได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงเสียงผู้หญิงจากโทรศัพท์ครูแล้วก็ในใจก็คิดว่าเฮ้ยใช่เสียงแจ้งเตือนไลฟ์หรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นก็แบบอุ๊ยหรือว่าเราคงหูฟาดไม่ใช่หรอกอะไรอย่างงี้ก็เลยเรียนต่อไปเรื่อยๆพยายามไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ใช่หรอกว่าดูแล้วไม่ใช่แน่นอนอะไรเงี้ยเหมือนแบบเพราะว่าครูก็ไม่ได้แบบออกอาการหรืออะไรอย่างงี้มาใช่ไหมแล้วก็ใส่แมสด้วยก็เลยรู้สึกว่าก็คงไม่รู้จักหรอกอะไรเงี้ยก็เรียนไปจนวันที่จะไปถ่ายรูปบัตรเป็นวันสุดท้ายครูเขาก็พาไปถ่ายใช่ไหมที่กรมขนส่งหรืออะไรสักอย่าง something แล้วปรากฏว่าหนูอ่ะก็นั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> ข้างหลังรถคือมันเป็นกระบะครูก็ขับอยู่ข้างหน้าแล้วหนูก็นั่งอยู่ด้านหลังกับทุกๆคนใช่ไหมปรากฏว่าครูเขาก็จะเอาโทรศัพท์อะวางไว้อยู่ตรงกระเป๋าเสื้อข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วคือหนูก็นั่งอยู่ข้างหน้าอุ้ยครูแอบดูอยู่ปะเนี่ยแล้วทีเนี้ยครูก็จะชอบหยิบขึ้นมาดูเวลาอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าหนูก็เห็นทำไมหน้าจอปลดล็อกมันรูปคุ้นๆนะหนูก็เอาละแป๊บนึงนะแล้วครูเขาชอบหยิบขึ้นมาเป็นระยะหนูก็มาครูหยิบขึ้นมาอีกสักรอบฉันจะลองสังเกตแหละเพราะหนูจำหน้าได้ว่าคือใครหนูคุ้นมากหนูคิดไว้อยู่ในใจปรากฏหยิบขึ้นมาอีกรอบเฮ้ยฉันว่าใช่รู้สึกตอนนั้นแบบ 40% แล้วตอนนั้นก็เลยไป search ก็เลยหยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมา search ในอินเทอร์เน็ตว่ารูปโปรไฟล์คานิ้ง melon juice แล้วปรากฏว่าหนูก็เปิดรูปนั้นค้างไว้แล้วหนูก็ถือเตรียมไว้แล้วพอครูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหนูก็แบบเล็งไว้แล้วว่าคือตอนนั้นอ่ะครูหยิบขึ้นมาหนูเห็นแล้วว่ามีโบอยู่ข้างเนี้ยข้างซ้ายหนูก็แบบมาดูรูปคนนี้ใช่อ่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบหนูจำรายละเอียดด้านขวาไม่ได้หนูก็เลยมี background สีเขียวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ้าครูหยิบขึ้นมาอีกครั้งนึงแล้วมีแสดงว่าใช่แน่นอนหนูก็เลยรอก่อนสักพักครูหยิบขึ้นมาหนูแบบคาตาเลยว่าแบบว่าคือมันไม่ได้เห็นเป็นหน้าเพราะว่ามันมีเขาเรียกเวลาเบาะอยู่ข้างบนใช่ไหมคือมันเป็นหน้าจอปลดล็อกอะค่ะมันเลยเห็นแค่โบ แล้วก็เป็น background แล้วก็เป็นรูปชุดลางๆอ่ะทุกคน หนูก็เลยอุ๊ยใช่ชัวร์ตายแล้ว แต่ตอนนั้นอ่ะพยายามคิดในแง่ดีว่าอุ๊ยคงไม่ใช่หรอก แต่ว่าเทใจไปให้แล้ว 80% ปรากฏว่าตอนกำลังจะถึงที่จะต้องไปแบบมาม่าจะต้องมารับหนูแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าถึงโรงเรียนสถาบันอ่ะเขาก็จะมาส่งหนูแล้วก็ทุกๆคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏ3นาทีสุดท้ายเขาเปิดเพลงเชียงใหม่106ตอนที่ก่อนหน้านั้นเขาเปิดแบบว่าเพลงแบบ Big Ass อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยโอ้เราไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วแหละชัวร์ 100% สุดท้ายหนูก็เลยแบบ เอาไงดีนะสุดท้ายตอนลงหนูก็เลยถามว่าอุ้ยครูฟัง CGM ด้วยเหรอคะแล้วหนูก็ฮ่าๆแล้วก็ไปเลย แล้วคือหนูก็ตกใจมากเพราะว่าที่เรียนมาหลายๆชั่วโมงอ่ะคือแบบอ้าวคิดว่าครูไม่ได้เป็นแฟนคลับครูเป็นแฟนคลับนี่นาแต่ครูแบบเก็บอาการเก่งมาก <laughs> หนูก็เลยไม่รู้ว่าครูมาดูไลฟ์หนูอยู่หรือเปล่าแบบว่าตอนนี้ครูอาจจะแบบว่าโอ้ตัวสลายไปแล้วเพราะโดนหนูเผา คือหนูแบบชอบเผาคนมากแต่ว่านั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องตลกตลกเฉยๆก็น่ารักดีนั่นแหละ <laughs> เผาครูเกียมแล้วใช่นั่นแหละครูโอชิน้องคณิงนะคะ
ทุกคนรู้ไหมน้องหนูตอนเนี้ยแต่ก่อนน้องหนูอ้วนกว่าหนูใช่ไหมตอนเนี้ยจะผอมกว่าหนูแล้วเพราะว่าน้องหนูออกกำลังกายทุกวันเลยตอนนี้ก็ออกกำลังกายอยู่คือส่วนหนูทำอะไรหนูเอาแต่ทำขนมกับมาม่าแล้วก็กินกันอยู่2คนเนี่ย <laughs> แล้วน้ำหนักก็คือน้องแบบว่ามีแต่หุ่นดีขึ้นเอวเล็กมากผอมลงน้ำหนักลงเอาลงเอาจนหนูก็คือขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะเอาแต่ทำขนมอยู่เนี่ยฟาร่าเต้นเก่งไหมเต้นเก่งค่ะแต่ว่าฟาร่าอายแต่ฟาร่าจะกล้าเต้นให้หนูดูคนเดียวหนูจะชอบชวนฟาร่าเต้นแล้วก็ร้องเพลงมีช่วงหนึ่งอะที่หนูอะติด BNK ใหม่ๆใช่ปะแล้วน้องก็เลยไม่ได้อยู่กับหนูกับมาม่าเพราะว่าเรียนป.6 ยังไม่จบก็เลยต้องเรียนอยู่ที่หัวหินก่อนแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นปีหนึ่งอะน้องก็ขี้อายมากตั้งแต่ตอนนั้นอะก็คือไม่กล้าเต้นไม่กล้าทำอะไรเลยใช่ไหมแต่หลังจากนั้นหนูเลยแบบละลายพฤติกรรมน้อง <laughs> ว่าชวนน้องเต้นกับหนูบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้ไม่เขินแล้วสุดท้ายน้องก็เลยกล้าเต้นด้วยแล้วหนูก็ค้นพบว่าน้องเนี่ยเฮ้ยมี skill น้องเต้นเก่งนะน้องชอบแกะท่าแบบเพราะน้องติ่งเกาหลีใช่ไหมน้องก็เลยแกะท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเต้นเก่งมากทุกวันนี้ก็เลยเต้นกับน้องค่ะอุ้ยชวนฟาร่ามาเต้นวาราตะว่าไปจะบอกว่าฟาร่าเต้นวาราตะเป็นก่อนหนูอีกคือแบบฟาร่ามีช่วงหนึ่งตอนปล่อยออกมาใหม่ๆใช่ไหมก็คือตอนเนี้ยเข้าสู่ช่วงเผาน้องมีช่วงนึงที่วาราตะปล่อยมาใหม่ๆแล้วฟาร่าก็เอาแต่ร้องเพลงนั้นร้องบ่อยมากแล้วก็เปลี่ยนเนื้อเป็นอะไรนะมาตอนนั้นอ่ะไม่แน่ใจว่าเราเป็นคนเปลี่ยนกันเองหรือว่าฟาร่าเปลี่ยนคือฟาร่าชอบฮารุโตะบอกตรงนี้เลยได้แหละฟาร่าชอบฮารุโตะแล้วทีเนี้ยหนูกับม้าก็เลยแกล้งเป็นฮารุโตะฮารุโตะฮารุโตะฟาร่าแล้วฟาร่าก็กรี๊ดฟาร่าก็แบบฟาร่าก็อ้าคือเวลาที่ฟาร่าพูดเกี่ยวกับไอดอลที่ตัวเองชอบใช่ไหมฟาร่าจะสายตาเปลี่ยนไปมากฟาร่าจะตาเยิ้มแล้วฟาร่าก็จะแบบว่าอยู่ดีๆก็ยิ้มขึ้นมาเองแล้วหนูก็ตกใจว่าฟาร่าจะแบบฮารุโตะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหนูก็อู้ว้าวหนูก็เลยแกล้งน้องก็เลยเป็นฮารุโตะฮารุโตะฮารุโตะฟาร่า <laughs> พูดอย่างเงี้ยทุกคืนเลยแล้วฟาร่าก็ชอบฟาร่าก็อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แกล้งน้องแล้วสุดท้ายน้องก็เลยมาเต้น เต้นเป็นก่อนหนูอีก ฮัลโหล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  ฟาร่ามาแล้ว ฟาร่าทำหน้า ตกใจ